ครับผมวันนี้ก็มาพบกับพานัทอีกตามเคยนะครับผม พอดีเขาโทรให้มาเอาผึ้งออกให้นะครับ มีต้นไทรใหญ่นะครับผม อาจจะมองเห็นยากหน่อยนะครับผม ครับดำๆครับผม ทีมงานวันนี้มาด้วยกันหกคนนะครับผม เอารถกระบะมานะครับผม พานเก่งก็นอนครับ ไปสำรวจอะไรก็ไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นเลยนะครับผม เพราะว่าเหมือนฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม ต้องรีบเอาก่อนนะครับ พานัดก็เตรียมตัวขึ้นแล้วนะครับผม
ไต่ไต่คอนมันมันโล่งเลย
ขึ้นตามเถาวัลย์นะครับผม
มองทางขึ้นง่ายขึ้นง่ายครับ
พานัดขึ้นไปพานเก่งก็จะเป็นคนไปถ่ายคลิปข้างบนนะครับผม
เจ็บขาขาขาเจ็บว่ะ
ต้องเก็บขา
ก้าวขาไม่ค่อยได้เลย
ต้องควาย
ขาบ่ค่อยดี
ควายหลาย
ขาเสือกครับผมพ่อได้
พานัดก็ขึ้น ใกล้ถึงครึ่งต้นแล้วนะครับผม พานัดขึ้นไปว่าเจออีกรังหนึ่งนะครับผมอยู่ในหุบตรงข้ามนะครับผม พอได้ลุ้นครับ นี่ครับผม นี่ก็อยู่ใต้รังผึ้งแล้วนะครับ มองเห็นแต่หัวน้ำนะครับผมเห็นไม่ชัดนะครับ ตอนนี้ผึ้งก็แตกรังแล้วนะครับผม หัวน้ำปิดตาสวยนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามชมกับพานนัดข้างบนนะครับผม ถึงแล้วครับ เห็นบนนอครับ ก้อนนี้ครับผมสตาร์ทได้บุนี่ ถึงให้ครับเริ่มตอดแล้ว แป๊บนึงครับผม กันไกลแต่งจริงได้ม่อน นี่ใช่ไร เรียบร้อยครับ ที่เหลืออยู่วะ แค่น้ำพอ เหลือบหลายครับ ครับลง พอ ตอนนี้พานัทก็ลงมาแล้วนะครับผม ไต่เถาวัลย์ลงมานะครับ ตอนนี้พานัทก็ลงมาใกล้ถึงแล้วนะครับผมลงมาตามเถาวัลย์นะครับ ตอนนี้พานัทก็ลงมาถึงแล้วนะครับผม นี่ครับผมอันนี้ก็ ตัวอ่อนนะครับผม
แก ตัดลงซื้อๆเดี๋ยวละแหนเพียนห้างไหม
เอาไอ้รังออกมาเลยเอารังออกมาเลย
มันอันนี้ หวาน
นี่นะครับ ได้ประมาณสองโลหอดป่ะนี่
สามสามโลสี่
สามคนละ
สามสามรูสาม
สามโลสี่โล
ประมาณสามโลสี่โลนะครับผม ก็พอได้อยู่นะครับ ฝนมันตกบ่อยนะครับผม มันก็เลยฝ่อนะครับ อันนี้ก็ตัวอ่อนนะครับผม
ได้
นี่ก็เป็นนางพญามันนะครับผม
ถุงหน่อยมาเดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวเราไปให้ดูเลย
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพานนัดด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ชมครับผม ขอบคุณครับ
น้อยหมดไม่ใช่เหรอ
หน่อยบ่มี